บ่ได้ไปร่วมงานนำเพิ่นวันที่หนึ่งอาจสิติดธุระก็เลยบอกบุญมาเนาะค่ะ เพื่อ เอฟ ซี อยากมาร่วมงานนำเพิ่นแม่ครูก็สิเฮ็ดปัจจุปัจจัยไปร่วมนำเพิ่นจักเล็กจักน้อยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อันนี้คือวัดป่าโนนจำปาสำหรับมื้อนี้วันที่ยี่สิบแปดเนาะค่ะ
ครับผม
แม่ครูก็สิเสียบต้นเงินปัจจุปัจจัยก็คือ เอฟ ซี ฝากมานำทางช่องเนาะค่ะสิเป็นช่องนัชชาพาโชคแล้วก็แตงโม
ครับ
ของแตงโมพารวยแล้วก็นัชแล้วก็ยิ้มแล้วรวยเนาะค่ะ แล้วก็ทางแม่ครูเด้อค่ะเด้อให้ว่าร่วมแรงร่วมใจอธิษฐานไปนำกันนะคะ นี่แหละค่ะ เสียบต้นเงินซอยกันบานนะเขามาเสียบวันนี้นัชชาเข้าหลุมบ่
ผู้น้อยๆอืมผู้น้อยๆเขาไปเสียบ
ไปพูดน้อยๆเขาไปเสียบไปพูดใหญ่ๆอยู่ทางนั้น <laughs> อ่ะ ค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อได้แรงบุญแรงศรัทธาของ เอฟ ซี เนาะค่ะจังได้มี มื้อนี้เกิดขึ้นเนาะค่ะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่ครู
ครับผม
เฮ็ดนี่ก็ ปู่เพิ่นก็อยากให้ลูกหลานเนาะค่ะสร้างบุญไปนำกัน ค่ะสร้างบุญไปนำกันแม่ครูก็เฮ็ดเป็นติดเป็นต้นผ้าป่าเนาะค่ะได้เท่าใดก็ต่างไปช่วยทางวัดทางว่าเพิ่นนำเนาะค่ะ
ครับ
เฮาก็ได้บุญเนาะค่ะ
ได้บุญคือเก่าเนาะครับ
เป็นบุญเป็นกุศลผู้ละร้อยสองร้อยเนาะค่ะแล้วแต่อันนี้แล้วแต่เฮาอยากเฮ็ดอยากสร้างเด้อค่ะเด้ออนุโมทนาสาธุผู้บ่มีก็ยกมือใส่หัวก็ได้เนาะค่ะได้คือกัน
ครับผม อันที่มาบ่ได้ก็ตั้งจิตอธิษฐานเนาะแม่ครู
บ่เป็น ค่ะมาบ่ได้ก็ตั้งจิตอธิษฐานเอาเด้อค่ะเด้อที่แม่ครูด่วนๆเพราะว่าเฮ็ดหยังด่วนหมดปูน
ครับ ห่าลางเทื่อก็แต่งนำบ่ทันเนาะครับเนาะ
อาเทียก็แกงนำบ่ทันนี่ล่ะคือแม่ครูต้องจัดเตรียมไว้คือหยังมันเป็นจังซี่ค่ะคือปู่เวลาเราสั่งเราสิสั่งด่วนคือปัจจุปัจจัยนี่แม่ครูก็ต้องเตรียมไว้เนาะค่ะเตรียมว่า
ครับ
ต้องไปทางวัดนั่นต้องไปทางวัดนี่จังซี่นะคะเพราะว่ามันก็หลายหม้องเนาะค่ะเมื่อวานแม่ครูก็ไปทางวัดซุ้มเสาเนาะค่ะ ก็นำปัจจุปัจจัยไปถวายเพิ่นเล็กๆน้อยๆแล้วก็เทิงเอาน้ำมื้อนี้ก็มีน้ำไปนำเด้อค่ะ
ครับ
แล้วก็ หลายอย่างเนาะค่ะเฮาก็เอาไปช่วยเพิ่นเพราะว่ามันเป็นงานแม่นบ่ล่ะพ่อใหญ่ยิ้ม
ครับ ครับผม
มันเป็นงานงานเพิ่นก็คือวันที่หนึ่งเนาะค่ะที่ผู้เพิ่นถวายน้ำก็ได้บุญได้กุศลไปนำกันเด้อของชาติชายถวายน้ำสิเป็นพ่อแขก หลายผู้หลายคนปัจจุปัจจัยร่วมสร้างมาเนาะค่ะ
ครับ
ก็ซื้อน้ำไปถวายทางวัดน้ำสิเป็นปลาร้าแม่น้อยนะคะ พระอาทองเนาะค่ะ บ่แม่นทองผ้าผ้าทองค่ะปลาร้าอร่อยค่ะก็ไปถวายทางวัดน้ำแบ่งคนกินไปน้ำได้บุญนำกันเนาะค่ะ
แน่ ผ้าทอง ครับ
ค่ะขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเด้อค่ะเด้อ ที่รวมแรงรวมใจค่ะฝาก อาหารการกินมาให้ปู่ก็ขึ้นให้ตาม นั่นนะคะตามคิวเพราะว่ามันหลายเนาะค่ะ
ต้องใจ
ผู้ละคน
ก็ต้องใจเย็นเนาะครับเนาะ
จ้าใจเย็นได้ทุกคนเด้อค่ะได้ทุกคนปู่เรารับรู้ค่ะ ถวายมาปู่รับรู้เด้อค่ะเด้อเฮาอธิษฐานจิตเอาได้เมื่อสุผู้สุคนนั่นล่ะ นี่ล่ะแม่ครูก็สิพาไปแห่ อาจสิบ่แห่อาจสิถวายต้นเงินโลดก็ได้มื้อนี้เนาะมันด่วนค่ะมันด่วนเพราะแม่ครูก็บางเทื่อก็ติดธุระเนาะค่ะ สายบุญก็ผู้ลางคนโทรมาก็ ทักทาง ไลน์ก็ได้เด้อค่ะเด้อแม่ครูก็บ่ว่างบางเทื่อบางทีก็จั่งซี้ล่ะค่ะเพราะว่าเฮาก็ค่า ติดธุระจั่งซี้น่ะค่ะบ่ได้รับสาย เฮาก็ทักมาทาง ไลน์ก็ได้เนาะค่ะสิเป็นอยากได้เหรียญหรือว่าแฟลชไดรฟ์คันผู้ใดบ่ทันได้ก็แจ้งมาเด้อค่ะเด้อแจ้งมาทางณัชชาก็ได้น้องหญิงณัชชา
ครับ
แล้วก็ ว่าอยากได้อันนั้นอันนี้อันใดอันใดตกขาดตกบกพร่องหรือว่าเหรียญมาไปบ่ฮอดคันมันโดนหลายก็ทักมาถามใหม่เด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
เพราะว่ามันหลายคนมันบ่เจแตงโม
จ้ะ
ค่ะมันก็ผิดพลาดได้เนาะ
ค่ะ
เออจังทวนมาแม่เดี๋ยวแม่ครูก็สิเซฟให้แล้วก็ทางช่องเพิ่น หลายผู้หลายคนร่วมแรงร่วมใจกันมันจังสำเร็จนะคะ นี่ล่ะได้บุญทุกคนเด้อค่ะเด้อบ่ต้องว่าย้านปู่บ่ฮู้จักฮู้จักคือเก่านั่นล่ะค่ะ
เอฟ ซี เอฟ ซี ท่านใดเปิดออกแล้วก็พอซ่องเปล่าก็บ่ต้องตกใจเนาะครับเนาะ
<laughs>
เพราะว่าทางนี้ก็เป็นสะพานบุญคือเก่า
เออ ค่ะ
ก็สิเข้มให้คือเก่าแหละครับ
ค่ะเพราะว่าบางเทื่อเพิ่นว่าเหรียญบ่ไปแล้วเหลือแต่ซองว่าซั่นก็มีแม่นบ่
ครับผม ครับเดี๋ยวจะซ่องครับ ยิ้มกับพ่อสามสามสามสี่เหรียญแล้วครับ ยิ้ม ครับผม
<laughs> ค่ะบ่เป็นหยังเอาใหม่ค่ะบ่เป็นหยังถือว่าเราทำบุญเนาะ
ครับ บ่เป็นหยังครับ ทำบุญครับทำบุญ
เออต่างเราทำบุญไปไม่เป็นไร
ครับผม ผู้เพิ่นอยากได้ก็ให้เพิ่นเอาไปเนาะแม่ครู
อืมไม่เป็นไร
ครับผม
อืม เอาเฮ็ดเราถือว่าเราสะสมบุญไปนั่นล่ะ
ครับ ให้เข้มให้ เอฟ ซี ผู้คือเก่า
ค่ะ อันนี้ก็ปัจจุปัจจัยร่วมสร้างเนาะค่ะเนาะไปสร้างวัดได้ก็ได้บุญคือกันนะคะอยู่ที่ใจ เฮา ที่แรกแม่ครูก็ว่าแม่นปู่สิบ่ทันให้ไปหรือว่าเพราะว่าวันที่หนึ่งแม่ครูอาจสิเพราะว่ามันมีพิธีหลายอย่างเนาะ
ครับผม
มันจ่อเด้
วันที่ยี่สิบเก้า
วันที่ยี่สิบเก้า สามสิบวันที่หนึ่งวันที่สองจังซี้มันต้องมีพิธีจัดให้ปู่เนาะค่ะ
ครับ
อันนี้คือต้น ผ้าป่าเนาะค่ะสิไปซอยทางวัดโนนจำปาเนาะค่ะร่วมแรงร่วมใจกันเด้อ เอฟ ซี เด้อ นี่ล่ะห้อยแขนไปเนาะค่ะบอกบุญมาแล้วก็ช่วงบ่ายนะคะแม่ครูสิไปช่วงบ่ายเด้อค่ะเด้อ สิเป็นช่วงบ่ายนี่ค่ะ
โอเคครับ
อันนี้ของพ่อใหญ่ยิ้มเนาะค่ะ
ครับผม
ช่วงบ่ายค่ะผู้ใดอยากร่วมนำก็เชิญได้เนาะค่ะ ติดต่อทางช่องมาได้เนาะ
ครับผม
ค่ะได้คือเก่า
ก็ยังมีต้นเมือนก็ยังมีของอ่าวัดปู่เททองแม่นบ่แม่ครู
เออให้ว่า ค่ะบ่ต้องตกใจเพราะว่าแม่ครูพาสร้างเรื่อยๆนะคะแม่นแม่นว่าสิส่งมาช้าเนาะค่ะค่ะกับมื้ออื่นกับวันที่ยี่สิบเก้าแล้วก็บ่แม่นว่าแล้วเลยเด้อค่ะเพราะว่าแม่ครูเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับผม ครับ ครับผม ครับก็ ก็ ก็มีเรื่อยๆครับ
ค่ะสร้างไปเรื่อยๆเพราะว่ามันเหลือหลายอย่างนะคะ
ครับ
ที่บ่ทันได้เฮ็ดได้สร้างหมด ค่อยเป็นค่อยไปปัวบ่ต้องใจร้อน ค่ะการทำบุญบ่ต้องร้อน
ครับผม
เออผู้ใดมีเล็กมีน้อยก็ห้อยแขนนำเพิ่นไปสวยงามเด้อล่ะค่อยยิ้มดกอยู่เด้อเนาะ
ครับงามงามครับงาม
<laughs> สงสัยสิได้สองต้นอยู่เด้อต้นเดี๋ยวเฮ็ดอีกต้นหนึ่งเนาะค่ะอันนี้ต้นหนึ่งแล้วอีกต้นหนึ่งค่ะ
จะ
ส่งใจมาเด้อค่ะเด้อผู้ใดบ่ มีปัจจุปัจจัยอยากร่วมสร้างจังซี้ก็ก็ได้เนาะค่ะ
ครับผม
อ่าอีกจักหน่อยแม่ครูก็สินิมนต์ปู่รับขันเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นฝากนำ ทางช่องทางยิมมานำเนาะค่ะ
ครับผม
นี่ก็คือ นาคน้อยก็ลองไปทำความสะอาดอยู่ <laughs> นาคน้อยกับอันนางขาสั่น
ครับผม อ๋อครับผม
กับนางขาเหียนปู่นั่นล่ะเพราะว่ามื้ออื่นสิเป็นงาน
ครับผม
ก็ต้องไปล้างเนาะค่ะไป ล้างอันโบสถ์โบสถ์เพราะว่าพื้นอีหยังมันก็มีนกมีหนูเนาะ
ครับ ครับผม
ไปทำความสะอาดแล้วก็เอาน้ำใส่เนาะค่ะ
ครับ
ไปแต่เช้าเพราะว่ามันร้อนมันเมื่อย จักหน่อยก็มามาแล้วก็สิได้เตรียมค่ะเตรียมไปทางวัดโนนจำปาเนาะค่ะ
ครับผม
นี่ล่ะค่ะบัดนี้ก็สินิมนต์ปู่มารับขัน เด้อขันน้องหญิงเอาอันนี่ถวายปู่ นิมนต์ปู่ นาคน้อยบ่อยู่ทำหน้าที่แทน
กีฬาก็นั่งนะ
รถเสียงรถไปเนาะเสียงรถเอียบบ่บ่
คืออยู่
บ่ทันฮอดเลย ดังแฮง
เพิ่นได้โหตรงตรงหกสองเพิ่นเมื่อคืนนี้
คือว่า
ผู้ใดก็
อ่าบ่แม่นอันนั้นบ่
โอ้ เรียกนะ
อืม เพิ่นไป นั่นเพิ่นไปต่างประเทศเพิ่นมา
อืม มีอยู่ตีหกสอง
หกสองสี่หนึ่งเนี่ยทะเบียนรถแก
ออกว่านี่
จัก <laughs> เบิ่งบ่เป็น
เบิ่งบ่เป็นนะเฮา
ยืมว่าจัง
เอาเอาปัจจัย เอฟ ซี ร่วมสร้างครับปูมาถวายครับอันนี้นะปูเด้อ
เออมาหลงมาอืม ปัจจุปัจจัยร่วมทางแล้วเอออีพอได้คือได้เสียงเสียงบ่แหวนตาบ่ได้ใช่เลยโอ้ยบ่เห็นหูเห็นเหือง
ครับ
ตั้งที่ใครได้เออเห็นคืออะไรวะ
สาธุสาธุปู
เดี๋ยวดูก่อนนะอืมร่วมทำบุญว่าไว้เออ
ครับผม
ดึงแล้วด้วยว่ะอืม มีหอดร่ำเพิ่มร่ำเพิ่ม เออร่ำเพิ่มก็มี ชะ อะไรนะธุระภาว่ะธุระภาเออครับนางครับบุญเหลืองเออบุญเหลืองว่ะ
ครับ
ครับน้อยเออร้ายคือร้ายข้องรวมทางรวมไปอ่ะ ให้เจริญเจริญแล้วลูกเออหายไม่ถูกไม่รักไม่ถูกไม่หวานทุกขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนรำรำเรื่อยๆสมได้ให้ใจขังคุณนำบอกอท้าราทางอายุต้องให้แก่ตัวเอง เออเอาแต่เริ่มแต่เริ่มพอรับให้เราแล้วลูกเด้อ
สาธุปู่
เอาเรียบร้อยอันนี้คือรับไปอืม
อันนี้ของแตงโมร่วมสร้าง
ของ
อันนี้ของอีนางแตงโม
นะปู่ครับ คร
ร่วมสร้างั
ว่ะ
บร่วมสร้าง
ท้าวเวสสุวรรณเพิ่นให้มีอยู่มีกินลูกก็
อืม โอ้อันนี้ของอีนางแตงโมชวนตู่แล้วพอเด้
มา ค่ะ
ครับ
ออยากร่วมทางร่วมแป้งคุกนำบอกอท้าราเออทางเท้าเวทคือว่าน้ำหอยแข็งเพิ่นไปอีพอเป็นชวนตัวนะเออคือเพิ่นให้โชคให้ราบประท่านพ่อหันว่าทางอ้าว
จ้าปู่ จ้า
อีนางแตงโมให้มือโชคมือราบมือโชคมือหมาย คือว่าจังไหนนางละอ่องดาวอารังขี่ อารังขี่ น้ำสกุลอารังขี่เนาะ
จ้า
อีนางละอ่องดาวก็คืออีนางแตงโม โคตรหกจักคือเนาะ ว่ามาผู้ใดว่าได้เถอะอีนางแตงโมคือว่า ระอ่องดาวอารังขี่ว่าสั่นว่า
ครับ
อ้าวจะเริ่มจะเริ่มแล้วลูกเด้อให้ครอบครัวอยู่เด่นเป็นทุกข์ให้ไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่ไม้สุขภาพจิตให้มันดีและสุขภาพจิต
ครับ
เนาะเออ สำหรับอีนางแตงโมจะได้โชคไหมได้จะมีโชคนะลูกนะ
จ้าปู่
ถามว่าไงว่าไงเติมดูได้
จ้าปู่
งวดนี่คือได้โชคไงอ้าวงานเขาอีกแล้วว่ะอีพอเอ้ย อีนางแตงโมมืออื่นแล้ววันที่ชาวเก้าอย่าลืมนะ
จ้าปู่
เออมืออื่นวันที่ชาวเก้า ถือเชือกต้นกลางเราคือไป อืม ไปร่วมแรงร่วมใจกันวันที่ชาวเก้าพ่อจะแจกรางวัล
ครับ
ลอตเตอรี่หนึ่งร้อยใบ ในหนึ่งร้อยใบถามว่ามีรางวัลที่หนึ่งมีนะจะบอกให้
จ้า
ในหนึ่งร้อย
เออยืมวางมาของผู้ขายแล้วมั้ง
ในหนึ่งร้อยใบที่ปู่
ในหนึ่งร้อยใบมีรางวัล ถามว่ามีรางวัลที่หนึ่งไหม ไม่ ไม่ถามเบิ่งแล้วบอกเชียร์พอ
ครับ
เพราะว่ารางวัลอื่นไม่คือกันอืมมีเลขหน้าสามตัวด้วย มีเลขท้ายสามตัวด้วยอืม พอพออันเลขท้ายสามตัวมีตัวไหนบอกได้มีหก